สวัสดีเช้าวันพุธที่ 4 มิถุนายนค่ะ Energy Sector เปิดฉากปี 2025 ได้ดีในตลาดสหรัฐ โดย outperform ช่วงไตรมาสแรก ก่อนโดนพิษกำแพงภาษีคุณทรัมป์ จุดกระแสวิตกเศรษฐกิจถดถอย ประกอบกับ OPEC Plus เพิ่มโควต้าผลิต เป็น 2 ปัจจัยหลักที่ถล่มราคาน้ำมันดิบร่วงลง พร้อมหุ้นในกลุ่มพลังงานในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา พัฒนาการของสงครามการค้ากำลังนำไปสู่การเจรจาเพื่อแสวงหาข้อตกลง ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังห่างไกลจาก recession จีนลดดอกเบี้ยและเข้าสู่โหมดกระตุ้นรอบใหม่เพื่อชดเชยผลกระทบจาก tariff ขณะ OPEC Plus สร้างความชัดเจนว่าทยอยเพิ่ม supply ตามแผนเดิม และดูเหมือนจะเข้ามาควบคุมตลาดน้ำมันโลกได้มากขึ้น เพราะปริมาณผลิต shale oil ของสหรัฐใกล้ผ่านจุดสูงสุด และกำลังจะเข้าสู่ขาลงในไม่ช้า น้ำมันดิบ 60 กว่าเหรียญต่อบาร์เรล ต่ำเกินไป ภายใต้สมมติฐานดังที่กล่าวมา เราจึงเห็นโอกาสทั้งเก็งกำไรราคาน้ำมันดิบผ่านกองทุน KT Oil และลงทุนระยะยาวในบริษัทพลังงานเน้น Oil and Gas ผ่านกองทุน KT Energy ซึ่งเราเลือกให้เป็นกองทุนติดดาวสำหรับเดือนมิถุนายนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันนะคะ SET Index ปิดวันศุกร์ที่ 1,149.18 จุด ลบ 1.27%มูลค่าการซื้อขาย 73,098 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงหลัง MSCI Rebalancing อีกทั้ง Sentiment ลบศาลอุทธรณ์สหรัฐระงับคำตัดสินศาลการค้า ส่งผลมาตรการภาษีคุณทรัมป์ไปได้ต่อ ทำให้หุ้นที่ได้รับผลดีพลิกกลับมาปรับลง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 110,039 ล้านบาท และพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.62%ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 32 บาท 75 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงเช้าเงินบาทแข็งค่าจากปัจจัยที่ศาลอุทธรณ์ของสหรัฐ คืนสถานะให้ประธานาธิบดีสหรัฐกลับมาใช้มาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้ได้ชั่วคราว แต่ในช่วงบ่ายราคาทองคำตลาดโลกย่อลง ส่งผลให้เงินบาทกลับมาอ่อนค่า ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกิตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวลงเล็กน้อยเมื่อวาน โดยลดลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 เนื่องจากนักลงทุนยังคงระมัดระวังเกี่ยวกับประเด็นข้อพิพาททางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่กลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง นิกเกิปิดไปที่ 37,446.81 จุด ลบ 0.06% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนำโดยหุ้นในกลุ่มธนาคาร อย่างไรก็ดีค่ะ นักลงทุนยังคงซื้อขายอย่างระมัดระวัง เนื่องจากยังรอดูปัจจัยชี้นำการซื้อขายเพิ่มเติมเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,361.98 จุด บวก 0.43%ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกกว่า 200 จุดในวันอังคาร ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดในแดนบวกเช่นกัน โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มบริษัทผลิตชิป โดยเฉพาะหุ้น NVIDIA ขณะที่นักลงทุนจับตาการเจรจาระหว่างสหรัฐและบรรดาประเทศคู่ค้าซึ่งรวมถึงจีน ดาวโจนส์ปิดที่ 42,519.64 จุด บวก 0.51% S&P 500 ปิดที่ 970.37 จุด บวก 0.58% และ NASDAQ ปิดที่ 19,398.96 จุด บวก 0.81%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเล็กน้อยในวันอังคารท่ามกลางแรงกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ และความกังวลด้านการค้าระหว่างประเทศที่ยังคงดำเนินอยู่ CC40 ปิดที่ 7,763.84 จุด บวก 0.34% DAX ปิดที่ 24,091.62 จุด บวก 0.67% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,787.02 จุด บวก 0.15%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเจรจาการค้าระหว่างประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิงผู้นำจีน รวมทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในสัปดาห์นี้ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารเพิ่มขึ้นมา 1.42% ปิดที่ 63 ดอลลาร์ 41 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนและสหรัฐกับอิหร่านจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลก ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะบวกขึ้นมา 1.55% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 63 เซนต์ต่อบาร์เรลทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์ นอกจากนี้ค่ะนักลงทุนยังระมัดระวังการซื้อขายหลังมีข่าวว่าประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะเจรจาการค้าร่วมกับประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิงผู้นำจีน สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบ 0.59% ปิดที่ 3,377 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อทรอยออนซ์และปัจจัยที่ต้องติดตามวันนี้ตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนเดือนพฤษภาคมจาก ADP สหรัฐ และดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการครั้งสุดท้ายเดือนพฤษภาคมจาก S&P Global สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ